เอา จ่าต่อมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีฮะ สวัสดีฮะจ่าต่อครับ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วที่นครปฐม มันต้องมีอะไรดีอะเชื่อไหมโฟ
อืม ขยันมานะ
<laughs> มันมีอะไรดี ถ่ายงานสักประมาณหนึ่งชั่วโมง ที่เหลือก็ ปวดหลังอะไรเงี้ย คอนถมนะ ครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครปฐมนะครับ ถนนยิงเป้าอีกแล้วด้วย เอ๊ะทำไมมันต้องมาถนนนี้วะ ชื่อฟังแล้วแม่งปวดใจมาก เรามีร้านหนึ่งนะที่เราไปเจอมานะครับผมชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวชามโตนะครับ เป็นก๋วยเตี๋ยวหม่าล่านะ แต่สิ่งที่แปลกของร้านนี้คือเขาสามารถเลือกท็อปปิ้งได้เองนะครับ โดยที่เราจะหยิบอะไรก็ได้ที่มีในร้านเนี่ยเขาจะตั้งเป็น shelf มา แล้วเราก็หยิบเป็นหมูเป็นไก่เป็นเนื้อเนี่ย เป็นชั่งขีด แล้วสามารถเราอยากกินอะไรก็หยิบหยิบหยิบดีนะโหดีไหม
ดีพี่
ก็ดีนะ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับว่าหน้าตาสีสันจะน่ารับประทานขนาดไหน เราไปดูเมนูร้านเขาก่อนไปชามโตมาฮะเฮ้ยมีมีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้วโฟมีเรื่องแล้วในร้านอ่ะไปดูฮะไปดูฮะ ของร้านชามโตเนี่ยที่เราดูเมนูเขาจะมีก๋วยเตี๋ยวที่เป็น ดี ไอ วาย นะครับ ก็คือสามารถชั่งขีดได้ แล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวที่มีน้ำซุปหม่าล่า มีน้ำซุปเยอะนะ มีน้ำซุปหม่าล่า น้ำซุปหม่าล่าครีม น้ำตก น้ำดำเย็นตาโฟ น้ำใส เออ นี่นี่เยอะนะเขามีเยอะนะครับ เส้นก็มีเส้นมันด้วย มีเส้นมันเหมือนเหมือนหม่าล่าทั่วไปเลย มีเส้นมัน มันใหญ่มาม่า มีหยกบะหมี่จีน เส้นแก้ว เส้นบุกดำ เส้นเผือก และเส้นอุด้งนะครับ นี่ผมว่าน่าสนใจกว่าโฟเพราะว่าสิ่งที่เราตามมาวันนี้เลยก็คือก๋วยเตี๋ยว ดี ไอ วาย ครับ หม่าล่า ดี ไอ วาย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเฮ้ยวิธีที่เราจะไปตักทำยังไง นี่เรามีขั้นตอนการทำเดี๋ยวผมจะแนะนำขั้นตอนการทำครับ เราไปที่ เลือกวัตถุดิบตรงนี้เนี่ยที่คนยุ่ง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 เลยนะเลือกวัตถุดิบมาชั่งน้ำหนักชำระเงิน เลือกน้ำจิ้ม น้ำซุป รอรับอาหารของท่านที่โต๊ะนี่
รู้ได้ไงพี่
นี่ไงอ่านตรงนี้เลยเนี่ย เห็นไหมอ่านอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมพามาดูวัตถุดิบ พาดูวัตถุดิบก่อน เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนโฟเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนเลยดีกว่านี่ให้ดูก่อนเลยเอาดูจากผักก่อน ดูผักนะครับประกาศ
ขาวกะหล่ำปีเห็ดเข็มทองฟองเต้าหู้ผัก baby แครอทอ่า baby เป็นอะไรนะกวางตุ้งเห็ดหลินขาวผักบุ้งตัวเส้นจะเป็นบุกดำเส้นแก้วเส้นเผือกริ้วบะหมี่จีนเส้นมันใหญ่บะหมี่หยกเส้นมันเล็กนะครับแล้วก็ผักล่างก็จะเป็นบรอกโคลีข้าวโพดเส้นอุด้งสาหร่ายแก้วแป้งต๊อกสาหร่ายวากาเมะแล้วก็เห็ดหูหนู
ส่วนของเนื้อเยอะเยอะจริง เนื้อริบอายนะครับเนื้อริบอาย นี่เป็นหนังหมูเป็นรากบัวครับมีหมูสับเต้าหู้ไส้หมูผ้าขี้ริ้วหมึกกรอบ หอยแมลงภู่อันนี้ปลาปลาดอลลี่ถูกไหมฮะปลาดอลลี่ปูอัดครับแล้วก็เป็นเต้าหู้ต่างๆมีเต้าหู้มากมายนะครับเต้าหู้ดูได้เลยครับเยอะมากอะไรด้วยที่เด็ด
อะไรพี่
นี่นี่นี่ นี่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  เท้าไก่ หรือตีนไก่นี่แหละแล้วก็มีแมงกะพรุนปลาหมึกหมึกหอมหมึกสายกุ้งนี่กุ้งแกะให้แล้วครับสามชั้นแล้วก็หมูสไลด์เดี๋ยวมาลองลองกันเลยไหมโฟดูที่ว่าจะโตเดี๋ยวก็ชามโตอีกอันนี้ชามโตแน่ๆมันต้องใส่อะไรก่อนล่ะทีเนี้ย อันนี้ไม่ใช่บุฟเฟ่นะครับบอกก่อนไม่ใช่บุฟเฟ่นะเขาเขาเรียกเขียนเลยนี่โฟดูนี่ ดี ไอ วาย ช่างขีดเริ่มต้นเจ็ดสิบเก้าบาทอันนี้อันนี้ไม่ได้เป็นแบบเมนูประหยัดนะครับเป็นเมนูที่เอาพูดง่ายๆคือเราอยากกินอะไร เราใส่เข้าไปเลยโฟดูชิ้นดิ ดูชิ้นดิ
นี่ตักไปกี่อย่างเนี่ยสามอย่างจะเต็มกะละมัง
ตามเนี่ย อ่ามีชามใหญ่กว่านี้ <laughs> กุ้งเขาแกะให้แล้ว น่ากินนะน่ากินนะโฟนะ
พี่พี่
อืม
มากินก๋วยเตี๋ยวจริงปะเนี่ย
ดูดิ อ่าไม่ใช่ชามโตอะผมรู้ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์
Two thousand years later.
กินแต่ผักกับไอ้นี่เหรอ
โอ้โหข้างล่างบานเลยเดี๋ยวไปลองชั่งกันว่าเราจะใช้งบเท่าไหร่วันนี้อันนี้คือรวมหมดเลยทุกราคาถูกไหมฮะ
ใช่
โอ้
ถ้าตัวนี้มันอยู่ที่สามสองศูนย์แล้วก็บวกของสามชิ้นเป็นสามสิบเป็นสามร้อยห้าสิบ
ก๋วยเตี๋ยวสามร้อยห้าสิบเป็นไง ก๋วยเตี๋ยวชามโต แต่แต่เราได้กินได้ทุกอย่างนะที่เราอยากกินนะผมบอกให้ก๋วยเตี๋ยวชามโตแต่ร้านนี้ไม่ได้แพงนะผมบอกก่อน มันมีก๋วยเตี๋ยวที่เป็นหมูสไลด์นะครับเป็นน่องไก่ตุ๋นเป็นหมูสับเป็นซี่โครงหมูตุ๋นราคาเริ่มต้นที่เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับไม่ใช่คือถ้าเราอยากกินในราคาประหยัดก็มีแต่ถ้าเราอยากกินในแบบที่เราอยากทานเลยว่าเฮ้ยเราอยากทำแบบนี้แบบนี้มีที่ผมแจ้งไว้ข้างต้นว่าอยากกินอะไรหยิบเอาอันนี้น้ำซุปเราผมไปเลือกน้ำซุปได้ใช่ไหมฮะเอางี้
ใช่เย็นตาโฟตัวนี้
หมาทุกอย่างคือหมาล่าหมด
ใช่
หมาล่าที่ขายดีที่สุดคือหมาล่า
ซุปครีม
เอางั้นเอาหมาล่าซุปครีมความเผ็ด
มีห้าให้เลือก
ระดับต่อแล้วเอาเผ็ดสุด
เผ็ดสุด
ไม่ต้องกินกันมั้ง เอ่ออันนี้ชามใช่ไหม ชามหรือหม้อ โอ้โหหมดไหมโฟ คิดว่าระดับจะต่อหมดไหม
เพราะทุกอย่างเนี้ยเวลาเรามาเราก็ต้องมาเลือกชั่งด้วยเพราะแต่ละอย่างสุกไม่เท่ากัน
อ๋ออันนี้เออเราต้องมาทำทีละอย่างด้วย
ถูกถูกถูกใช่
ก็ก็ก็มีขั้นตอนการทำของเขานะ
ใช่ใช่ อย่างอย่างเนื้อเราก็จะลวกไม่นานมากเพราะมันต้องแบบมีเดียมนิดนึง
ซึ่งจริง อ่านี่ของผมชอบแดงๆหรือชมพูชมพูหน่อย
อ่าใช่อย่างนั้นใช่
ผม เนื้อหน้าหม้ออมชมพูชมพูนิดนึง เนื้อนะเนื้อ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 พูดถึงเนื้อนะ
เนื้อนะเนื้อนะเนื้อเนื้อเนื้อ อันนี้เราเปิดได้เดือนกว่า
เพิ่งจะเปิดเออก็พอดีเราก็มีใครมาถ่ายยังฮะ มีมาแล้ว ไม่น่าอยากจะเป็นร้านอยากจะเป็น
ทำไมต้องเป็นคนแรกไม่เข้าใจ
ชอบอ่ะคนแรกฟิน คนแรกดีกว่า
อ๋อต้องมาบ่ายๆนะถ้าคนแรก
นะ เอาไว้บ่ายเออ ไม่ใช่โรงแรมเวลไว้บ้า ที่ร้านนี่ดีอย่างนะครับมีโซนที่เป็น open air กับโซนที่เป็นห้องแอร์ด้วยว่าการกินเขาเรียกอะไรร้อนๆเผ็ดๆอ่ะการกินในห้องแอร์น่าจะตอบโจทย์กว่าอันนี้ก็ใหญ่มากนี่ยังไม่ได้โดนน้ำซุปเลยนะ
ยังค่ะยัง
โอ้โหตายแล้วโว้ย เอาแล้วครับผงมาล่านี่ อ่าโอ้ยสวย เฮ้ยสีสันดี เราเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปรอกันที่โต๊ะเดี๋ยวนี้เราจะนั่งห้องแอร์ครับว่า ระดับจะต่อมาต้องนั่งห้องแอร์ฮะปกติก็เหงื่อโซกโซกทุกร้านเลยนะครับวันนี้เมนูที่เราสั่งไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะสั่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างแน่ๆคือมีไก่กับก๋วยเตี๋ยว ดี ไอ วาย นะครับก๋วยเตี๋ยวมาล่า ดี ไอ วาย เดี๋ยวเราไปดูกันครับไปที่โต๊ะกันฮะ อ่ะนะครับสำหรับเมนูที่เราไปสั่งเมื่อกี้ไอ้ที่เป็น ดี ไอ วาย นี่ตัวนี้นะครับที่เป็น ดี ไอ วาย นะก็ เป็นไง สีสันไหมฮะ อันนี้คือดูตัว ดี ไอ วาย ราคาสามร้อยเจ็ดสิบนะครับที่เราสั่งเพิ่มมาเมื่อกี้เราสั่งเพิ่มไก่น่องไก่อีกน่องหนึ่งเพิ่มยี่สิบบาทตอนนี้เราสั่งมาสามอย่าง ครับเป็นตัว ดี ไอ วาย ของเราเองเป็นตัวเย็นตาโฟ เย็นตาโฟหม่าล่านะบอกก่อนเป็นเย็นตาโฟหม่าล่าเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันที่หลัง แล้วก็ไก่เทอริยากิซึ่งเจ้าของร้านบอกแล้วว่าเป็นเมนูขายดีและเป็นเมนู signature ของร้านนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันว่ารสชาติเมื่อกี้พี่เขาบอกเลย บอกเลยในนครปฐมมีแค่สองที่ซึ่งสองที่เนี้ยเป็นเพื่อนกันนะครับเปิดแยกกันไป ก็เลยเขาเลยให้แนะนำว่าลองชิมรสชาติน้ำซุปซะก่อนนะครับมาเรามาลองชิมก่อนนี่เผ็ดสุดของร้านแล้วนะ นี่โหดมากจะต่อโหดมากอยากจะโชว์อ่ะไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวเรามาลองชิมซุปก่อนนะโฟนะ ถามว่าเผ็ดสุดไหม หม่าล่าเป็นมันเผ็ดปลายอยู่แล้วอันนี้ผมกินได้เผ็ดกินได้หม่าล่าข้อเสียของเขาคือมันจะกินยิ่งกินยิ่งเผ็ด ไม่เหมือนพริกไทยพริกของไทยเนี่ยกินแล้วก็จะเผ็ดเลยแต่นี่ยิ่งกินยิ่งเผ็ดเพราะนั้นซดน้ำ น้ำซดได้ผมบอกก่อนเลยน้ำซดได้แน่นอนที่เมื่อกี้พี่เจ้าของร้านบอกเลยที่นี่ทำเพื่อให้สามารถหม่าล่าเนี่ยซดเข้าไปกินได้เหมือนก๋วยเตี๋ยว
คือเป็นก๋วยเตี๋ยว
อารมณ์ feel ก๋วยเตี๋ยวคนไทยอ่ะ ลองชิมจิ้มงาเขาก่อน บอกทีเด็ดนะที่นี่นะจิ้มงา ในนี้เนื้อนะครับดู ความเผ็ดอ่ะจะตัดกับความครีมมี่ของน้ำจิ้มงาอร่อยเลย เนี่ย น้ำจิ้มงาอร่อย
แต่ทีนี้จะมีกิมมิคอีกตัวหนึ่งอ่ะลองเป็นสุกี้
สุกี้
ใช่ใช่ใช่
ต่อไป สุกี้อันนี้เรากินตามพี่เขาบอกกันนะ อันนี้กินหมี่ของเขานะครับ สุกี้ นี่นี่นี่ สุกี้อร่อย
อ่ะอันนี้เราชิมแบบนี้แล้วใช่ไหมทีนี้ลองเอาแบบทำแบบสองตัวนี้รวมกันแล้วลองจิ้มอีกทีหนึ่งจะกลายเป็นอีกอีกรสชาติ
มัน ตรงนี้รวมกัน อีกแบบนึงอีกมา นี่กิมมิคของเขานะครับผสมกัน นะฮะ ใครมากินผมแนะนำให้ผสมลองให้ผสมก่อน เพราะว่ามันกินง่าย อันนี้ที่ใครชอบแบบมันมันครีมครีมอะซุปครีมอร่อยนะอร่อยเลยต้องบอกก่อนนะรสชาติอย่างที่ผมจะบอกเสมอว่าปากใครปากมันผมอาจจะไม่เผ็ดก็ได้ดูดูเหงื่อผมเผ็ดที่ไหนล่ะ ผมไม่เผ็ดผมกินไหว ไหวอยู่แล้ว
นี่ห้องแอร์แล้วนะ
ห้องแอร์เหรอนึกว่านั่งข้างปกตินั่งข้างนอกก็เหงื่อท่วมอย่างเงี้ย อืม ถ้าหมึกสายอะถ้าลวกไม่ดีเนี่ย จะเหนียวมากนี่ลวกดีมาก ตักไป น้ำซุปอร่อยเอ้ยน้ำจิ้มอร่อยมาก อืม ดีกว่า ไม่ร้อนไม่เผ็ด ไม่เผ็ดเลย
อันนี้เติมได้อีกว่าสามสามช้อน
ห้าให้ห้าเลย พอเติมเสร็จก็เลิกกินเลยไง ต่อไป นี่พี่เขาแนะนำมาซี่โครงเย็นตาโฟ หม่าล่านะครับผมให้ดูก่อน โดูนี่ เขาให้มาอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ราคา
อย่างนี้เลยนะเจ็ดสิบเก้า
เจ็ดสิบเก้าบาทตรงปก ตรงปกแน่นอนนะครับอย่างนี้เลยนะครับ
อย่างนี้เลย
นี่เป็นเส้น เส้นมัน ตอนนี้มันผสมหม่าล่าจะเป็นยังไงไปดู เย็นตาโฟจะเป็นเหมือนรสชาติข้นๆมีความหอมของน้ำซอสเย็นตาโฟมีกลิ่นของหม่าล่าด้วย ผมว่าถูกใจหลายคนนะไอตัวซอสเย็นตาโฟเนี่ยผมว่าอร่อย มาฮะบอกเลย อืม ผมเห็นที่หยิบชิ้นมาเนี่ย ผมคิดว่ามันต้องแข็งแน่ แต่พอกินเข้าไป
เนื้อเขาจะร่วน แล้วก็นุ่มด้วย
มันนุ่ม มีกระดูกอ่อนที่ทำให้มี texture ในการเคี้ยวตัวเนื้อหมูเนี่ยนุ่ม แต่มีกระดูกอ่อนอยู่ข้างในกระดูกแข็งก็เคี้ยวได้ เลย สำหรับผมจะต่อแนะนำอันนี้ด้วย นี่เย็นตาโฟใครผ่านมาร้านชามโต นี่เลยลองชิมก่อนนี่เป็น signature ของร้าน อีกอย่างหนึ่งอีกตัวหนึ่ง หอม น้ำซอสจะเข้มๆข้นๆหน่อยนะครับ ไม่หวานมากไม่เค็มน้ำซอสเขาค่อนข้างเข้มข้นเลยแล้วแบบหอมตัวงาที่โรยมาด้วยแล้วเคี้ยวไปแบบกึบกับกึบกับ แล้วอันนี้ลองกินกับข้าวบ้าง เดี๋ยวพี่จะให้เรา อีกหนึ่งเมนูให้เราลองชิมนะครับมาอีกแล้วหนึ่งเมนูอันนี้พี่เขาบอกให้อยากให้เราชิมเลยนะครับเป็น อูด้งหมูสไลด์ เดี๋ยวก่อนนะ ข้างบนเป็นหมูนะโฟ อ่าเปิดก่อนเป็นอูด้ง มีเต้าหู้สองชิ้น ด้านล่างนะครับเอ๊ะแต่มาดูสีว่าเอ๊ะดูไม่น่าเท่าไหร่หรอกดูสีข้างล่าง <laughs> ดูข้างล่างนี่ พี่เขาบอกแนะนำเลย นี่ครับนี่ครับนี่เส้นอุด้ง คือหอมหม่าล่าหอมน้ำมันงาเส้นอุด้งหนึบหนึบอารมณ์แบบคุณได้เคี้ยวคุณได้แบบเอ้ยผมว่าเออแกทำได้ดี อือหือ เหมือนเขาใส่ลูกเล่นเข้าไปในตัวก๋วยเตี๋ยว คำว่าลูกเล่นคืออะไรคุณจะสัมผัสรสสัมผัสของในในในชามเนี่ยจะมีความหนึบความหมูก็คือนุ่มมีความผักกรอบในในหนึ่งคำคุณจะสัมผัสนี้เข้าไปเลยแล้วมีความหอมมีความเผ็ดเล็กๆสำหรับคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวแห้งผมว่ามันน่ามาลองเมนูนี้ไอ้ร้านนี้น่าลองหลายอย่างเลยครับใครไม่กินหม่าล่าที่ร้านมีน้ำซุปธรรมดาปกติมีนะครับเย็นตาโฟ น้ำใส ไม่ใส่หม่าล่าเลยก็คือง่ายๆทั่วไปหมูตุ๋นไก่ตุ๋นมีแค่เราเขาไม่ใส่หม่าล่าใครไม่ทานก็มาทานได้ครับเส้นมีแต่เส้นจะเป็นทางออกทางจีนอีกสักคำหนึ่งโชว์อีกสักคำหนึ่ง ติดใจ อันนี้หมูผักเส้น ก็ ไม่เผ็ด อืมเผ็ด <laughs> ทุกยอม ฝากร้านชามโตนะครับมาถนนยิงเป้าใต้นะครับขับมาเรื่อยๆร้านจะอยู่ด้านขวามือใกล้ๆเซ็นทรัลนครปฐม แล้วก็อยากฝากร้านนี้ไว้นะครับเป็นเมนูแปลกใหม่เป็นเมนูที่ ดี ไอ วาย ได้ดีนะครับแล้วก็รสชาติทำให้ถูกปากคนไทยอ่าก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องจ่าต่อด้วยครับก็อยากให้ยอดวิวกับยอด sub เพิ่มขึ้น ในทุกๆวันอยากให้จ่าต่อทำอะไรเมนูครัวอยากให้จ่าต่อทำอะไรก็เมนไว้อยากให้ไปชิมอะไรเมนไว้ถ้าเราอยู่ใกล้หรือเราไปได้ถึงเราจะไปให้ทันทีครับก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้เดี๋ยวผมจะกินกันต่อเพราะเหลือเยอะมากนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะ
เอา จ่าต่อมาแล้วครับ